ปฐุมธานีดินแดนริมน้ำเจ้าพระยาที่ผสมผสานหลากชนชาติหลายวัฒนธรรมเข้าด้วยกันจนกลายเป็นสเสน่ห์แห่งวิถีชุมชนโบราณเอกลักษณ์อันมีตำนานของเมืองสามโคตามตำนานเท้าอู่ทองในนิราชวัดเจ้าฟ้าได้กล่าวถึงการอพย,ยพโยกย้ายผู้คนเพื่อหนีโรคระบาดมาตั้งรกรากอย่างพื้นที่ริมน้ำเจ้าพระยา เขตตำบลสามโคกซึ่งในอดีตยังเป็นป่าพงรกชัดมีผู้คนอาศัยอยู่ไม่มากนักและจากหลักฐานทางโบราณาคดีที่ปรากฏในพื้นที่ทุ่งพญาเมืองและเมืองสามโคกจึงได้ชื่อว่าชุมชนโบราณริมฝั่งแม่น้ําในราวพุทธศตวตรรษที่18เป็นต้นมาสองริมฝั่งแม่น้ําเจ้าพระยาตอนล่างเริ่มมีบ้านเรือนตั้งเป็นกลุ่มเล็กๆซึ่งต่อมาได้เพิ่มจํานวนมากขึ้น เมื่อพระเจ้าอุ่ทองได้สถาปนากรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานีชุมชนริมแม่น้ำเจ้าพระยาในเขตเมืองสามโคกส่วนใหญ่เป็นชุมชนชาวมอญที่อพยพโยกย้ายครูเรือนมาจากเมืองมอตมะเพื่อหนีการข่มเหงของพมา่าเข้าพึ่งพระบรมโพธิสมภารยังอาณาจักรกรุงศรีอยุธยาในรัชสมัยของสมเด็จพระนารายณ์มหาราช และต่อมาในรัชสมัยของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชจนกระทั่งมีการอบพยพครั้งใหญ่เข้ามาพึ่งพระบรมโพธิสมภารยังปรุงรัตนโกสินทร์ในรัชกาลพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศล่านภาลัยชาวมอญเหล่านี้ได้บรุรณะวัดต่างๆซึ่งรกร้างมาตั้งแต่สีปรุงสีอายุทยาทั้งยังประกอบอาชีพทำเครื่องปั้นดินเผาบรรทุกลงเรือ ขึ้นล่องขายตามแม่น้ำลำคลองดังปรากฏหลักฐานจากโคกเตาเผาโบราณที่พบในเขตชุมชนเดือน11ขึ้น13คสค่ำพุทธศักราช2,358พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศล่านภาลายัยได้เสด็จมาประทับที่เมืองสามโคกพร้อมด้วยกรมพระราชวังบวรมหาเสนานุรักษ์พระองค์ทรงรับดอกบัวจากราษฎรที่เฝ้ารับเสด็จจำนวนมากเป็นมูลเหตุให้ทรงเปลี่ยนนามเมืองจากสามโคก เป็นประทุมธานีมีฐานะเป็นหัวเมืองชั้นตรีและทรงโปรดเกล้าให้พระยาพิทักษ์ทวยหารเป็นเจ้าเมืองประทุมธานีในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวถือได้ว่าเป็นช่วงของการขยายตัวและพัฒนาพื้นที่เพาะปลูกข้าวพระองค์ทรงพระกรุณาโปรดเกล้า ให้ขุดคลองแขวงเมืองปทุมธานีไปออกแม่น้ำนครน,นายกณนะทุ่งหลวงนะับเป็นการเริ่มต้นกิจการด้านการชลประทานครั้งแรกในประเทศต่อมาได้พระราชทานนามว่าคลองรังสิทธิ์ประยุนสักเพื่อเฉลิมพระเกียรติแด่พระเจ้าลูกเธอพระองค์เจ้ารังสิทธตประยุนศักซึ่งเป็นต้นราชสกุลรังสิตการขุดคลองรังสิต ยังผลให้เกิดความเจริญและการขยายชุมชนตามมามีผู้คนอพยพมาตั้งรกรากอยู่หนาแน่นบริเวณริมคลองจนมีการจัดตั้งเขตการปกครองตามการขยายตัวของชุมชนโดยตั้งพื้นที่ริมฝั่งคลองให้เป็นเมืองและพระราชทานนามว่า เมืองทัญ,ญบุรีเมื่อวันที่13มีนาคมพุทธศักราช2445ซึ่งต่อมารัฐบาลได้ยุบเมืองธัญ,ญบุรีไปรวมกับจังหวัดประทุมธานีในปีพุทธศักราช2475วันที่28กรกฎาคมพุทธศักราช2449พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวได้เสด็จประพาสต้นผ่านเมืองประทุมธานี โดยเสด็จเยือนวัดเทียนถวายเป็นที่แรกผ่านดงตาลซึ่งในอดีตยังเป็นทุ่งกว้างที่มากด้วยต้นตาลให้ความร่มรื่นทรงหยุดพักประกอบอาหารและเสวยพระกระยาหารมื้อกลางวันที่นี่และได้ทอดพระเนตรการละเล่นสบ้ามอนจากนั้นเสด็จต่อไปยังวัดท้ายเกาะใหญ่พระองค์ได้ทอดพระเนตรปีพาดมอนและประทับแรม ณศา,าลาสองหลังหน้าวัดเป็นเวลาหนึ่งคืนรุ่งึ้นพระรามันมุนีเจ้าคณะเมืองปทุมธานีพร้อมคณะได้เข้าเฝ้ารับสเสด็จพุทธศักราช2459พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวได้ส่งให้ใช้คำว่าจังหวัดแทนคำว่าเมืองจากนั้นจึงเปลี่ยนชื่อเมืองปทุมธานีเป็นปทุมธานีและทรงมีพระราชดำริ ให้สร้างอาคารศาลากลางจังหวัดณบ้านบางประลอกซึ่งแล้วเสร็จในปีพุทธศักราช2460ปัจจุบันเมืองปทุมธานีได้แผ่ขยายความเจริญต่างไปจากในอดีตกลายเป็นเมืองศูนย์กลางการศึกษาวิจัยและพัฒนาเทคโนโลยีของภูมิภาคพร้อมทั้งเสริมสร้างความเข้มแข็งในธุรกิจขนาดกลางและขนาดย่อมสนองตอบวิสัยทัศน์ของเมือง ที่มุ่งสร้างความเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจส่งเสริมการศึกษาวิจัยและพัฒนาเทคโนโลยีควบคู่ไปกับการพัฒนาด้านสังคมให้เป็นสังคมคุณภาพแม้ว่าการพัฒนาเมืองรุดหน้าไปอย่างต่อเนื่องแต่รากเง้าแห่งวัฒนธรรมโบราณยังคงไม่เปลี่ยนแปลงความหลากหลายแห่งวัฒนธรรมความงดงามในวิถีชีวิต ยังคงเป็นเอกลักษณ์คู่วิถีชุมชนโบราณริมน้ำมิเสื่อมคลาย เมืองเจริญรุ่งเรืองเฟื่องประเพณีโอประทุมธานีเมืองนี้สงบ่มเย็น